เขาไปกันที่ โอ้โห ไกลมากแกรมมี่นี่แหละ
ค่ะ นั่นแน่ว่าแล้ว
น่านะอ่ะไปดูภาพบรรยากาศกันก่อน
นี่เพลงอะไรนะน้องดอย ชื่อเพลงเนี้ย
เขาไปอ่านกันในในที่เราจะดูเนี่ยมีใช่สิ
อ่า
มีถามใจตัวเอง แล้วก็มีเพียง
มีคู่ปรับคู่ปรับ
ผู้ปรับ
มีคู่ปรับ
มากมากที่สุดรู้ไหม
อ๋อเหรอ
ไม่ว่าเธอจะเลือกใครก็เลือกเธอแล้วนะก็เราเราคือคู่ปรับ รอยเธอปรับใจเข้ามา อย่าคบดูไปพร้อมกันไม่ว่าเลยเราสัญญาให้ดูก่อนจนจะซึ้งวันหนึ่งเธอรู้แล้วก็เคยตัดสินใจ เจอก็ชวนทะเลาะเรื่อยไป คุยที่ไรก็เถียงกันทั้งปี นั่งดูบอลยังเชียร์คนละทีมเป็นคู่สีที่ไม่กินกันเลย ทำอะไรต้องทำแยกกันนะ ถ้าไม่งั้นมีไฟกันตามเคย คนหนึ่งฟอร์ม อีกคนหนึ่งชอบลุยงงมากเลย เมื่อคบกันได้ไง มีเรื่องเดียวที่คิดตรงกัน ก็คือพอเจอเธอคนนี้ ใจเต้นที่โอ้ยเห็นแล้วมันเข้าตา ถูกใจจะมากเลย มากมากที่สุดรู้ไหม ไม่ว่าเธอจะเลือกใครก็เลือกเธอแล้วนะก็พวกเราคือคู่ปรับ รอให้เธอปรับใจเข้ามา อยากคบดูไปพร้อมกันไม่ว่าเลยเรื่องสัญญาดูก่อนจนจะซึ้งวันหนึ่งเธอรู้แล้วก็เคยตัดสินใจ แต่วันหนึ่งเธอรู้แล้วก็เคยตัดสินใจ